สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่โจนาธานเข็มดีอยากบวชให้แม่นะครับแต่ติดตรงกลัวผีขออนุญาตนอนบ้านได้ไหมกองหลังหนุ่มเปิดใจผ่านไลฟ์สดนะครับยอมรับว่า ตนเป็นคนกลัวผีขอคำแนะนำจากเพื่อนๆเราเอาแฟนคลับอมยิ้มไปตามๆกันนะครับเมื่อโจนาธานเข็มดีนะครับกองหลังทีมชาติไทยของเรานะฮะออกมายอมรับแบบแมนๆผ่านไลฟ์สด TikTok โจนาธานเข็มดีว่าอยากบวชให้คุณแม่แต่ติดปัญหาอยู่เรื่องเดียวคือกลัวผี โดยโจนาธานเข็มดีได้พูดคุยกับเพื่อนๆในไลฟ์สดพร้อมกับตอบคำถามเกี่ยวกับความคิดเห็นการบวช และแสดงความกังวลว่าถ้าไปบวชต้องเอาผมเอาคิ้วออกหมดเลยเหรอก่อนที่จะเปิดใจถึงความปรารถนาที่อยากจะบวชทดแทนบุญคุณคุณแม่แต่ก็อดกังวลเรื่องผีไม่ได้ผมคิดว่าผมอยากจะบวชให้คุณแม่นะแต่ผมแค่กลัวที่จะต้องนอนวัดแบบนอนที่บ้านได้ไหมพร้อมกับถามเพื่อนๆว่าคุณนอนวัดโดนผีหลอกไหม ที่บุรีรัมย์ผีเยอะผมกลัว งานนี้ทำเอาแฟนบอลแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวโจนาธานเข็มดีกันยกใหญ่บางก็ให้กำลังใจพร้อมแนะวิธีการรับมือกับความกลัวอย่างไรก็ตามแม้เข็มดีจะกลัวผีแต่ความตั้งใจที่จะอยากบวชให้กับคุณแม่ก็แสดงให้ถึงความกตัญญูและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนนะครับ ก็ถ้าบวชจริงๆก็เปิดไฟให้สว่างไปเลยแหละครับแล้วก็มีเพื่อนไปนอนด้วยแล้วกันนะครับ นี่คือทางออกนะฮะ งามหน้าลีกลองไม่ลงโทษผู้ตัดสินที่ 4 เหตุสายหูฟังหลุดที่สนามหนองปรือ แฟนบอลพัทยายูไนเต็ดคาใจกับคณะกรรมการประเมินผู้ตัดสินที่ไม่ได้มีการบทลงโทษจรินยาวปีผู้ตัดสินที่ 4 ในเกมที่พวกเขาเปิดบ้านปราชัยกับนครศรียูไนเต็ด 1-0 ในศึกเมืองไทยลีก 2 เมื่อวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เกมดังกล่าวนะครับจรินยาวาปีทำสายหูฟังหลุดและมีคนถ่ายรูปเอาไว้ทำให้เขาไม่สามารถติดต่อกับอธิวัฒน์ลีลาโลผู้ตัดสินที่ 1 ในสนามได้จะมีหลายเหตุการณ์ที่ทุกคนมองว่าการทำหน้าที่นั้นอย่างน่าผิดหวังจนทำให้สาวกทีมเจ้าบ้านไม่พอใจ ได้มีการตะโกนด่าทอการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับ นั่นเป็นเหตุให้ไพบูลย์อัญญโพผู้ควบคุมการแข่งขันจอมเขียนรายงานระบุความผิดพลาด ตามระเบียบว่าด้วยกฎลงโทษบทที่ 3 หมวดที่ 2 ข้อที่ 4.1 วรรค 2 ปรับเงิน 40,000 บาท เนื่องจากสโมสรพัทยายูไนเต็ดถูกลงโทษไปแล้วจากการกระทำความผิดเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม เป็นการกระทำความผิดตามระเบียบนี้ซ้ำในข้อเดียวกันภายในฤดูกาลแข่งขันเดียวกันจึงเพิ่มโทษสโมสรพัทยายูไนเต็ด โดยมีการปรับเงินเพิ่มอีก 20,000 บาทรวมถึงปรับเงินอีก 60,000 บาทแต่เนื่องจากเป็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอล รายการไทยลีก 2 จึงลงโทษปรับ 2 ใน 3 เป็นจำนวนเงิน 40,000 บาทนะครับ ช้างศึกU20 ปีต้านญี่ปุ่นไม่ไหวนะครับประเดิมพ่ายชิงแชมป์เอเชีย ทัพช้างศึกชุดU20 ปีต้านความแข็งแกร่งทีมจากแดนประดิบไม่ไหวนะครับในศึกชิงแชมป์เอเชียนัดแรก สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีรอบสุดท้ายนัดแรกระหว่างทีมชาติไทยชุดU20 ปีพบกับทีมชาติญี่ปุ่นชุดU20 ปีโดยเริ่มเกมญี่ปุ่นก็พยายามครองเกมบุกอย่างหนักและในนาทีที่ 13 นะครับจากลูกเตะมุมแนวรับไทยเคลียร์บอลกันไม่ขาดมาเข้าทาง อีซัตซุกุอิชิอิ เก็บตกยิงเข้าไปให้ญี่ปุ่นนำไปก่อน 1-0 ก่อนที่ในนาทีที่ 33 ญี่ปุ่นมาได้จุดโทษจากจังหวะที่ฮากุมาน นาคางาวะไปโดนอานัทสำราญทำฟาวล์ก่อนที่ริออนอิจิฮาระจะรับหน้าที่สังหารเข้าไปสกอร์ห่างเป็น 2-0 และจบครึ่งแรกครึ่งหลังในนาทีที่ 69 จากจังหวะที่เรอุเมกิได้สปีดมาทางซ้ายก่อนจะจ่ายเข้ากลางให้กับริโอโนสุเกะซาโตะแปเข้าไปให้ญี่ปุ่นนำห่าง 3-0 ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ไม่มีประตูเพิ่มเติมนะครับจบเกมด้วยสกอร์นี้โดยโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยชุดU20 ปีนะครับเจอศึกหนักอีกแล้วนะครับ โดยจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ที่สนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนเซินเจิ้น 1 วันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ตามเวลาประเทศไทย 16.15 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube Channel ช้างศึกและทีสปอร์ตนะครับ ซิวาแม็กแซนนะครับซัดคมก่อนบินลัดฟ้าร่วมทัพช้างศึกU17 ปี ดาวรุ่งไปแสดงโชว์ฟอร์มร้อนแรงพร้อมลาดตะข่ายกับทีมชาติไทยของเรานะครับ เรียกได้ฟอร์มกำลังเข้าฝักสำหรับซิวาแม็กแซนแข้งดาวรุ่งลูกครึ่งไทยเวลสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งโชว์ผลงานยิงประตูช่วยทีมU17 ปีของแมนยูเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ U17 ปีไป1-1 ก่อนเดินทางมาร่วมทีมทีมชาติไทย U17 ปีนะครับล่าสุดแม็กซ์แซดได้โพสต์ภาพในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวขณะที่อยู่บนเครื่องบินพร้อมกับข้อความว่ากำลังเดินทาง soon เพื่อมาฝึกซ้อมกับทีมชาติไทย U17 ปีภายใต้การคุมทัพของโค้ชพิภพอ่อนโม การมาของแม็กซ์แซดถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลชาวไทยที่ตั้งแต่รอชมผลงานของดาวรุ่งไปแสดงรายนี้ว่าจะสามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้เหมือนกับในระดับสโมสรหรือไม่ สำหรับซิวาแม็กซ์แซดนะครับเป็นลูกชายของโรเบิร์ตเอนชอร์อดีตนักเตะ ทีมชาติเวลส์โดยเจ้าตัวเริ่มต้น ฝึกฟุตบอลกับอะคาเดมี่อิปสวิชทาวน์ก่อนจะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ในเวลาต่อมาโดยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทำให้แม็กแซสถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดU17 ปีเป็นครั้งแรกโดยเชื่อว่าด้วยพรสวรรค์ความมุ่งมั่นของแม็กแซสจะทำให้เขากลายเป็นรองสำคัญให้กับทีมชาติไทยU17 ปีในการแข่งขันฟุตบอลรายการต่างๆในอนาคตนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแข้งนะครับที่ import มาจาก ต่างประเทศเลยนะครับและที่สำคัญมาจาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับสุดๆไปเลย นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่15 กุมภาพันธ์นะครับ
Crack it.